เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา นะเพื่อปราบ ความชั่วร้าย เพื่อสร้างความดีงาม นะเพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิต นะ เหตุการณ์ต่างๆของการบำเพ็ญ นะพ้นจากการบำเพ็ญ ของ นะคนดี นะพี่น้องมวลชนคนดี ทั้งที่มาชุมนุมกันได้ทั้งที่เสริมหนุนกันอยู่ทางบ้านนั้นก็ได้ นะเกิดผลสำเร็จไปเป็นลำดับลำดับนะ ทำให้ความชั่วร้ายนั้นพ่ายแพ้ไปเป็นลำดับ นะทำให้สิ่งดีงามชนะไปเป็นลำดับ นะ ก็ถือว่าเป็น นะ ความจริง แห่งสัจธรรมที่ ดีงาม นะการชุมนุมของเรานั้น เป็นไปอย่างสงบปราศจากอาวุธนะ สงบสันติ อหิงสา ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ คมลึกแม่นประเด็นนะยาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมดนะนี่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้กลั่นออกมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านะให้เราได้ปฏิบัติกัน แล้วก็ได้ผล นะชนะ นะพลังชั่วร้ายไปเป็นลำดับนะความชั่วร้ายกับแพ้ไปเป็นลำดับ นะ เรา ก็เดินหน้ากันต่อนะ เดินหน้ากันต่อไป นะในการปราบความชั่วร้ายส่วนที่เหลือนะแล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่ดีงามก็ต่อไป นะ สิ่งใดยังเลวร้ายอยู่ นะยังเหลืออยู่ยังไม่ได้รับการลงโทษ นะยังไม่ได้รับการ นะปราบ นะพลังชั่วร้ายนั้นนะ พลังคนดีก็เดินหน้ากันต่อ นะสิ่งใดดีงามแล้วก็ส่งเสริมกันต่อ นะประโยชน์สุขก็จะเกิดกับสังคมประเทศชาติของเรา ก็คงไม่นานนักหรอกนะเพราะว่าความชั่วร้ายหนักๆยากๆนะ ที่สร้างความเสียหายอย่าง รุนแรงอย่างรวดเร็วสองปีที่ผ่านมานั้นได้ ถูกพลังความดี ของทุกภาคส่วนนั้นต้านปราบจน นะ พินาศไปอย่าง ไปอย่างมากมายนะมาเหลือเก็บเศษบ้าง บางส่วนนะลิ่วล้อ นะที่คอยช่วยระบอบทักษิณที่ยัง นะไม่ได้รับโทษนะที่เราต้องตรวจสอบกันต่อ นะดำเนินการต่อ ตรวจสอบนะต้านปราบปรามกันต่อ แล้วก็ นะสิ่งใดที่รัฐบาล นะควรจะทำควรจะยกเลิก สิ่งใดควรจะยกเลิกสิ่งใดควรจะทำต่อ นั่นแหละเป็นภารกิจที่เราจะได้ สื่อสาร ยื่นหนังสือ นะ ทำ เอ็ม โอ เอ นะกับ รัฐบาลนะซึ่งตอนนี้ก็ได้รัฐบาลใหม่มานะ ยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณนะแต่ว่า นะได้นายกมาแล้ว แล้วก็ได้ทูลเกล้าครม.นะทูลเกล้า นะ ยื่น นะ อนุมัติหรือว่ายื่นลงพระปรมาภิไธย นะในเรื่องของครม.นั้นพระองค์ก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าลงมาแล้ว นะ ก็เหลือถวายสัตย์ปฏิญาณ นะเหลือถวายสัตย์ปฏิญาณ ก็สามารถ ดำรงเรียกว่าทำหน้าที่ ก็จะสามารถทำหน้าที่ของ นายกและรัฐมนตรีต่างๆนั้น ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนับจากวันที่ถวายสัตย์ปฏิญาณ เห็นว่าข่าวจะประมาณวันที่ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ นะมีการ นะ แถลงนโยบายนะกับในรัฐสภานะอย่างนี้เป็นต้น เหลือขั้นตอนนี้นะโดยเฉพาะขั้นตอนถวายสัตย์ปฏิญาณ นะหลังจากนั้นนะทีมของ นะคณะ รวมพลังแผ่นดินก็จะได้ นะ มีการสื่อสารกันกับทางคณะรัฐบาลนะว่า สิ่งใดที่ควรจะยกเลิกสิ่งใดที่ควรจะภาคเพียรปฏิบัตินะก็ได้สื่อสารกันเพื่อที่ นะจะได้ตรวจสอบกันต่อไปว่า นะทางรัฐบาลนั้นทำได้ นะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะก็จะได้ตรวจสอบกันต่อไป สิ่งใดไม่ดีเราก็ช่วยกันต้านช่วยกันปราบสิ่งใดดีก็ช่วยกันส่งเสริม แต่อาจารย์ก็ยังมีความมั่นใจในในใจของอาจารย์มั่นใจว่า น่า จะดีกว่า ดีกว่า น่า ระบอบทักษิณที่ทำพินาศมาสองปีนะจะจะมีสิ่งที่ดีกว่าในส่วนตัวนะ แต่แน่นอนอาจจะมีส่วนพร่องใดๆเราก็ช่วยกันดู นะช่วยกันดูช่วยกันเตือนช่วยกันต้านช่วยกันปราบในส่วนที่เป็นข้อพร่องแต่ส่วนที่ดีเราก็ช่วยกันส่งเสริม เป็นจุดเปลี่ยนผ่าน นะเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน ไปสู่สภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะการเปลี่ยนผ่านนั้นมันจะสมบูรณ์แบบคราวเดียวเลยนี่ก็ไม่ไม่ใช่ง่ายนักนะมันก็อย่างที่นำเรียนพี่น้องว่าจากป่วยวิกฤตสุดๆนะป่วยวิกฤตหนักสุดๆนะของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ <laughs> คือบ้านเมืองบ้านเมือง บ้านเมืองนั้นนะย่ำแย่สุดๆนะอย่างนี้เป็นต้นก็จะมาสู่อ่าแต่แก้ไขมาก็มาสู่ความย่ำแย่นะจากย่ำแย่วิกฤตหนักเนี่ยก็มาย่ำแย่แล้วก็มาย่ำแย่ปานกลางมาย่ำแย่น้อยแล้วก็ดีขึ้นเราต้องช่วยกัน อาจารย์มั่นใจในพลังความดีของพี่น้องคนดีทุกภาคส่วน นะทั้งพี่น้องที่เสียสละมาร่วมกันชุมนุมได้ทั้งพี่น้องที่เสริมหนุนกันอยู่ทางบ้าน อาจารย์มั่นใจ ว่าพลังความดีทุกภาคส่วนในประเทศไทย จะพาประเทศไทยของเรานั้นฝ่าวิกฤตปัญหาต่างๆที่ โอ้โหย่ำแย่สุดๆนะพินาศเลยนะสภาพดีๆมันพินาศไปจากระบอบทักษิณที่ทำลายมานะยี่สิบปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสองปีมานี้นี่เรียกว่า โอ้โหพินาศปี้ป่นหมดเลยนี่นะ สภาพย่ำแย่ต่างๆนั้นอาจารย์มั่นใจว่าพลังความดีทุกภาคส่วนจะช่วยกัน จะช่วยกันแก้ไขให้ดีขึ้นดีขึ้นนะจะช่วยกันแก้ไขให้ดีขึ้นสร้างสภาพที่ดีขึ้นไปเป็นลำดับลำดับได้เพราะอะไร ก็ขนาดอำนาจเลวร้ายสุดๆแล้ว ของระบอบทักษิณที่มีทั้งอำนาจนะ เงินอำนาจเพื่อนฝูงชั่วๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจทางการเมืองในสภาเขามาบริหารเองเลยนะระบอบทักษิณนั้นบริหารเป็นแกนหลักในการบริหาร เขาก็ถูกพลังความดีทุกภาคส่วนนั้น นะช่วยกันต้านช่วยกันปราบจน นะพินาศไปในที่สุดพ่ายแพ้ไปในที่สุด นะ เพราะว่าความชั่วที่เขาทำมันชัดเจน ความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองมันชัดเจนต้องไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุม ชัดๆเลย หลายอย่างเช่น อะไรที่ชัดเจนข้าวยากหมากแพงนี่เป็นต้นเศรษฐกิจพังพินาศคนตกงานระเนระนาดนะบริษัทต่างๆนะโอ้โห นะเรียกว่า ล้มกันไปเลยนะ นะธุรกิจต่างๆนั้นล้มคลืนกันเลยนะ คนตกงานระเนระนาดกว่าสี่แสนคนอย่างนี้เป็นต้น ข้าวของขายกันไม่ได้มีในตลาดนั้นร้างกันไปหมดแล้วมีแต่ผู้ซื้อแต่ไม่มีผู้ขายไม่มีแต่ผู้ขายไม่มีผู้ซื้อ พูดพูดจะต้องพูดกลับหัวเลยคิดดูสิ <laughs> ก็มีแต่คนขายนะคนซื้อแทบไม่มีเลยมีน้อยอย่างนี้เป็นต้นขายข้าวของก็แทบไม่ได้ คือเรียกว่าเศรษฐกิจในพินาศสันตโลเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลย ทั้งๆที่ตอนมาประกาศก็บอกคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเอาเข้าจริงไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยใช่ไหม มันแย่ไปหมดเลยอ่ะโอ้โหมันตรงกันข้ามกับที่เขาพูดเลยนะมันคนละเรื่องเลยนะ คนไทยก็เดือดร้อนชัดเจนนะ นะ คนไทยก็รู้แล้วฝีมือการบริหารนั้นใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้มีแต่ขี้โม้ มีแต่ขี้โม้โอ้อวด เศรษฐกิจพังยับ อย่างนี้เป็นต้น นะ สองปีมานี้ เขาทีมของเขาในฟูลทีมเลยนะเต็มทีมเลยนะใช่ไหมเออเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะนายก จากพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคณะเต็มทีมเลย รวมทั้งอะไรนะเอ่ออะไรผู้นำทางจิตวิญญาณเหรอ <laughs> ผู้นำทางจิตวิญญาณก็อยู่ด้วยเลยตลอดสองปีตลอดสองปีเลยเนี่ยนะ ก็ไม่สามารถจะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นได้ ทำไม่ได้ เศรษฐกิจพินาศ เงินทองก็เอาไปผลาญทิ้งนะซอฟต์พาวเวอร์บ้างไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะงบกว่า ห้าพัน ล้าน ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย แจกเงินหมื่น นะ จะทำให้เศรษฐกิจอะไรนะพายุหมุนพายุเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง <laughs> เป็นไงโอ้โห ลุ่งริ่ง <laughs> เศรษฐกิจลุ่งริ่ง นะหมดเงินไปกว่าแสนล้านลุ่งริ่งหมดเลยใช่ไหม มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยพินาศหมดนะอย่างนี้เป็นต้นเราก็เห็นนะ ประชาชนก็เห็นหรือใครจะเถียง ฮะมีประชาชนคนไหนมาเถียงว่าโอ้ยเศรษฐกิจดีมากเลยข้าวของราคาถูก จะเถียงไหมข้าวของราคาถูกอยู่อย่างสบายขายของขายดิบขายดีนะจะมีใครมาเถียงไหม คนส่วนใหญ่โอ้โหการงานดีมากนะขายของก็ขายดิบขายดีเศรษฐกิจรุ่งเรืองเฟื่องฟุ้ง <laughs> จะพูดอย่างนั้นกันไหมล่ะโอ้ยมันใครมันก็เถียงไม่ออกหรอกนะใช่ไหม ชีวิตจริงมันประสบอยู่แล้ว ข้าวของราคาแพงตกงานระเนระนาดขายข้าวของกันก็แทบไม่ได้ นะอย่างนี้เป็นต้น แถมเกี่ยวกับการเกษตรนี่เป็นไงอ่าเกษตรกรนั้นลงทุนสูงแต่ขายได้ราคาผลผลิตตกต่ำแต่พอนายทุนซื้อไปได้เป็นไงแพงชิบหายเลยใช่ไหม โอ้โหมันอะไรวะเนี่ย นี่เรียกว่า ฆ่าเกษตรกรเลยใช่ไหม ลงทุนอ่ะต้นทุนสูงอ่ะ แต่ อ้าวเวลาขาย ราคาผลผลิตตกต่ำ เสร็จแล้วพอนายทุนซื้อไปได้ขึ้นแพงชิบหายเลยอ้าวคนซื้อเดือดร้อนทั่วหน้าเลยใช่ไหม ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย โอ้ ราคาข้าวเนี่ยเอาง่ายๆเอา ข้าวกิโลละห้าบาท ข้าวกิโลละห้าบาท ข้าวเปลือกอะ ถ้าสีขายนี่นะถ้าสีขายเอาเอาอย่างแย่สุดมันจะได้ครึ่งหนึ่ง นะกิโลหนึ่งเนี่ยมันจะได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหมายความว่า ครึ่งหนึ่งของข้าวกิโลหนึ่งเนี่ยจะจะได้ จะได้ห้าขีดเอาเนี่ยห้าหกขีดเวลาไปสีขายนะจะได้ประมาณหมายความว่าจะคนที่เขาเอาไปสีนะพ่อค้าก็ไปสีได้ห้าหกขีดนะลงทุนห้าบาทขายได้ประมาณห้าหกขีดนะไอ้ไม่ใช่สีได้ประมาณห้าหกขีดนะห้าหกขีดนี่เอาสัก อ่าสองกิโล ถ้าสองกิโลเนี่ยเป็นไงสองกิโลเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณอ่าเอาตีง่ายๆสองกิโลได้หนึ่งกิโล นะใช่ไหมตีง่ายๆนะเอาแบบนี้ประมาณนะสองกิโลได้หนึ่งกิโลก็แปลว่า อ่าหนึ่งกิโลเนี่ยเขาลงทุนสิบบาท เขาลงทุนสิบบาทเขาขายเท่าไหร่พ่อค้าขายไปซื้อในห้างร้านน่ะฮะข้าวสารน่ะซื้อกินกิโลเท่าไหร่ ฮะกิโลสิบห้าบาทเหรอ ฮะกิโลยี่สิบบาทเหรอ ไม่ใช่สี่สิบบาทขึ้นใช่ไหม สี่สิบห้าสิบเลยใช่ไหม มันกำไรเท่าไหร่อ่ะฮะ กำไรเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหมมันกี่เท่าอ่ะ ลงทุนสิบบาทขายห้าสิบบาท ลงทุนอ่ะใช่ไหม กำไรเท่าไหร่อ่ะ นายอย่างนี้เป็นต้นนายทุนทั้งนั้นน่ะที่ไปขายกันอย่างนั้นน่ะเผลอๆแพงกว่านั้นนะบางทีนายทุนน่ะไป เออเผลอๆแพงกว่านั้นอีกใช่ไหมนี่หมายถึงชาวบ้านทำแทบเป็นแทบตายเลยนะนี่ชาวบ้านทำแทบเป็นแทบตายเลย นะอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมล่ะแล้วใครเดือดร้อนอ่ะประชาชนโอ้โหซื้อกินยากลำบาก กิโลหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทบางทีก็ไปเจอหกสิบเจ็ดสิบบาทนะ อ่าสี่สิบห้าสิบบาทนี่ก็ถือว่าถูกพอสมควรอะไรอย่างงี้นะพอซื้อกินกันได้แต่โอ้โห <laughs> กิโลสี่สิบห้าสิบบาทอ่าถ้าเป็นข้าวไร้สารพิษเนี่ยก็สมราคา นะสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยถือว่าราคาถูกนะข้าวไร้สารพิษสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยถือว่าราคาถูก เพราะว่ามันทำยากทำมีคุณภาพถือว่าเรียกว่าซื้อกินได้นะ แต่ถ้าข้าวมีสารพิษสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยโอ้โห แพงมันแพง อ่าอย่างนี้เป็นต้น ก็นั่นแหละก็เล่าให้พี่น้องฟังว่าเขาข่มเหงเกษตรกรนะเขาข่มเหงอย่างนั้นนะถ้าเกษตรกรทำขายเองก็ก็ยังชั่วพอหายใจหายคอได้ เกษตรกรสีเองขายเองทำไร้สารพิษสี่สิบห้าสิบบาทนี่เกษตรกรก็พอหายใจหายคอได้เพราะเกษตรกรลงทุนนี่นะเขาลงทุนเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยนะอย่างไร่หนึ่งเนี่ย ไร่หนึ่งเขาลงทุนเนี่ย นะ ประชาชนประชากรขายได้ ห้าพัน บาทเนี่ยห้าหกพันเนี่ยเขาลงทุนเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ ลงทุนไปประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ นะนี่ยังไม่นับค่าแรงนะ ไม่นับค่าแรงของตัวเองนะค่าทุกอย่างมันจะประมาณ เจ็ดแปดพัน ลงทุนไร่หนึ่งประมาณ เจ็ดแปดพัน ไอ้นั่น ไร่หนึ่งประมาณ เจ็ดแปดพัน แล้วไร่หนึ่งทำได้เท่าไหร่รู้ไหมไร่หนึ่งเนี่ยทำได้อย่างเก่งเนี่ย ห้าร้อยกิโลครึ่งครึ่ง เขาเรียกว่าอะไรครึ่งตัน สองไร่ถึงจะได้หนึ่งตัน หนึ่งตันเนี่ย หนึ่งพันกิโลเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะขายได้นะขายได้ เจ็ดแปดพัน แต่ลงทุนไร่ละ ลงทุนไร่ละประมาณ หกเจ็ดพัน ไร่ละประมาณ หกเจ็ดพัน สองไร่จึงจะได้จึงจะได้หนึ่งตันน่ะสองไร่ตกลงสองไร่ลงทุนเท่าไหร่หมื่น หมื่นกว่าสองไร่ลงทุนหมื่นกว่า หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พันน่ะ ไปขายได้เท่าไหร่ห้าร้อย เออเออเอาสิห้าร้อยบาท เอาตีว่าลงทุนหมื่นอ่าลงทุนหมื่นเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยขายได้ห้าพันขออภัยขออภัย ลงทุนลงทุนหมื่นขายได้ห้าพันคุณว่ามันจะรอดไหม มันจะไปรอดยังไงชีวิตใช่ไหมมันไม่รอดหรอกมันไม่รอดหรอก นี่ก็เล่าให้ฟังนะแล้วมันจะไปยังไงเกษตรกรจะไปยังไง นะนักการเมืองนี่ช่วยไม่ได้เลย เนี่ยเขามาประท้วงก็จะช่วยไม่ได้เลยนะไม่รู้จะทำยังไงไม่ช่วยเลยอ่ะ นักการเมืองที่ผ่านมาไม่ช่วยเลยเอาแต่จูงลูกหน้าสนามหญ้าหน้าทำเนียบอ่ะ โอ้ อันนี้เหรอหน้าที่หน้าที่นายก หน้าที่นายกคือมาจูงลูก นะจูงลูกเดินเล่นหน้าทำเนียบ นะส่วนเกษตรกรก็เออประท้วงไปเถอะ เรียกร้องกันเข้าไปประท้วงกันเข้าไปก็อยู่อย่างนั้นนะ ไม่มีน้ำยาอะไรจะช่วยเขาเลย ไม่มีน้ำยาไม่มีปัญญาจะช่วยอะไรเขาเลย นั่นน่ะ แล้วคุณจะบอกว่าเศรษฐกิจดีเหรอฮะ ปลูกข้าวลงทุนหมื่น ขายได้ห้าพันเศรษฐกิจดีอ่ะฮะ ฮะ ฮะเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจเลว เลวเลยใช่ไหมพินาศเลยใช่ไหม นี่แหละผลงาน นะผลงานของรัฐบาลเพื่อไทย นะผลงานของรัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลระบอบทักษิณอยู่กันแบบฟูลทีมเลยนะเต็มหมดเลยนะทั้งคณะเลยนะ แล้วบอกว่าโหเก่งมากเลยในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มันเก่งยังไงวะเนี่ย นะเกษตรกรเนี่ยไม่มีทางรอดเลย นะอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญญาที่จะให้ประชาชนต้นทุนต่ำผลผลิตสูงแล้วก็มีราคาเท่าที่พอเป็นพอไปนะอย่างนี้เป็นต้น อย่าง ขนาดเรานี่ไม่ได้มีงบของรัฐอะไรช่วยเลยนะเราไปช่วยเกษตรกรนะพาทำแบบไร้สารพิษ เราก็พาให้ต้นทุนต่ำผลผลิตสูงเท่าที่เราจะทำได้ เสร็จแล้วเราก็ ช่วยขายด้วยเพราะว่าราคาอย่างนี้มันจะไปยังไงอ่ะนะห้าบาทเนี่ยเขาตายแน่ๆเลยเราก็ช่วยขายด้วยนะช่วยขายเราขายได้นะ กิโลนึงเนี่ยประมาณสิบห้าบาทนะ เขาเรียกว่าอะไรร้อยพันพันกิโลเนี่ย เกวียนหนึ่งเนาะหนึ่งตันนี่ก็ได้หมื่นห้านะเราขายหมื่นห้าเราไม่ได้มีงบรัฐช่วยเลยอ่ะช่วยชาวบ้านขายได้ได้หมื่นห้าแต่รัฐบาลเนี่ยมีงบรัฐมีองค์ประกอบช่วยหมด เป็นไงชาวบ้านขายได้ห้าพัน โอ้ยมนุษย์มนาเอ้ย ไม่รู้จะว่าไงนะเป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นอย่างนั้นอ่ะมันไปไม่รอดไปไม่ชาวบ้านก็ทั่วไปไปไม่รอดที่พึ่งรัฐบาลแต่อ้าวคนเราคนดีช่วยกัน คนดีช่วยกันอ้าวชาวบ้านไปรอดนะไปได้อย่างนี้เป็นต้นมันมีวิธีการนะที่เราเพราะเราไม่ได้หักค่าอะไรเพื่อตัวเราไม่ได้มีอะไรเพื่อตัวเรามันก็ไปได้สิใช่ไหมเออเราบริการชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านนะ ส่วนต่างก็แค่พอทำงานไปได้นะให้ทำงานไปได้เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นมันก็ต่างกัน นะเขาไปหัวกับนายทุนตั้งแต่ของเขาตั้งแต่ค่าปุ๋ย เคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าสารเร่งอะไรนี่ก็โอ้โห ผลประโยชน์ของนักการเมืองกับนายทุนนี่ก็มหาศาลเลยใช่ไหมที่ขูดจากชาวบ้านนะขูดจากชาวบ้านนะมันก็มหาศาลเลยมันก็แพงสิ ของพวกเราเป็นไงลงปุ๋ยก็ปุ๋ยแพงใช่ไหมพาทำปุ๋ยชีวภาพเลยนะอ้าวลงปุ๋ยเขาแพงโอ้ยปุ๋ยเคมีคุณคิดดูนะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยห้าสิบกิโลเนี่ย โอ้ยยังถูกก็ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะกระสอบนึงนะ นะยังถูกก็ห้าร้อยบาทขึ้นไปอย่างแพงก็หนึ่งพันถึงสามพันถึงห้าพันก็มีในนี่อย่างแพงเลยนะของเรานะทำกระสอบหนึ่งนะทำปุ๋ยชีวภาพตกประมาณสองร้อยบวกลบ <laughs> ตกประมาณสองร้อยบวกลบเวลาขายอริยะก็ร้อยหกสิบไปเลย ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ก็ทำลงปุ๋ยให้กับชาวบ้านเลยนะทางกองทัพธรรมเราผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะจะไปรอนายทุนมาทำมันก็ ก็ใจดำอ่ะเนาะ นายทุนก็ใจดำอยู่อย่างนั้นอ่ะนักการเมืองก็ใจดำอยู่อย่างนั้นนายทุนก็ใจดำอยู่อย่างนั้นอ่ะเราก็ทำปุ๋ยชีวภาพช่วยชาวบ้านเลยนะขายก็ขายขาดทุนมันเลยให้มันรู้ไปมันไม่เจ๊งให้มันรู้ไปคนทำเนี่ยเนาะ ขายมัน <laughs> ห้าสิบกิโลร้อยหกสิบบาท <laughs> เออชาวบ้านไม่รอดแต่มันรู้ไปนะเราเจ๊งก็ให้มันเจ๊งไปเจ๊งก็เลิกทำเนาะมีทุนค่อยทำใหม่ <laughs> ขายร้อยหกสิบบาทบ้างสองร้อยบาทบวกลบบ้างก็ดูตามเหมาะสม นะก็พอเป็นพอไปพอไปได้นะพวกเราก็มีปุ๋ยชีวภาพของเราปุ๋ย นะ ที่ราชธานีอโศกเราก็มีโรงปุ๋ย ยี่ห้ออะไรนะ งอกงาม <laughs> ยี่ห้องอกงามส่วนปุ๋ยที่ปฐมอโศกก็ ขวัญกสิกรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ทำไปช่วยชาวบ้านไปตามภาษา ตามภาษาคนจนเช่นเรา <laughs> ก็ทำไปช่วยชาวบ้านไปนะเออใครไม่มีเงินซื้อก็บอกสูตรทำปุ๋ยเลยเอาทำเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ้าวใครทำปุ๋ยไม่ทันจะต้องซื้อปุ๋ยชีวภาพก็เอาอยากซื้อถูกๆก็มาซื้อกับเราอ่าเราก็ทำถูกๆช่วยชาวบ้านไปงั้นนะช่วยไปเห็นใจเขา อ่าต้นทุนมันก็เลยถูกชาวบ้านก็เลยพออยู่ได้ เสร็จแล้วขายเราก็กำหนดราคาเองเลยนะอาจารย์นี่ไม่อิงกับท้องตลาดเลยนะนี่ทางกลุ่มของเราเนี่ยไปช่วยนะกองทัพธรรมเรานะไปช่วยนะกองทัพธรรมพรรคสัมมาธิปไตยเราก็ไปช่วยนะนี่แหละกองทัพธรรมพรรคสัมมาธิปไตยเรานี่แหละก็ไปช่วยกันช่วยชาวบ้าน ก็ ทำไงอ่ะกำหนดราคาเองเลยนะถ้าคุยกันเท่าไหร่อยู่ได้เท่าไหร่อยู่ได้นะเขาก็บอกอาจารย์สิบห้าบาทกิโลละสิบห้าบาทอยู่ได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ก็ว่างั้นไม่ไม่งั้นอยู่ไม่ได้เอาสิบห้าบาทก็สิบห้าบาทเราก็วางกันเอาสิบห้าบาทอยู่ได้แล้วก็คำนวณนะเราก็ดูสถานการณ์อยู่อ้าวกิโลละสิบห้าบาท ตันละหมื่นห้าอยู่ได้ ถ้าตันละห้าพันนี่ไม่รอด <laughs> ตายอย่างเดียวเลยไม่รอดอ้าวเราก็ช่วยกันขายสิกำหนดราคาเองขายเองประกาศออกไปพี่น้องช่วยกันหน่อยช่วยชาวนาหน่อยนะอยู่ได้ในราคาเท่านี้แหละ โชคดีเราก็ทำค่ายสุขภาพไงเราก็ทำค่ายสุขภาพมาหลายปีแล้วทำค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมมาหลายปีอบรมประชาชนประชาชนที่มาเข้าค่ายก็อยากได้ข้าวไร้สารพิษเพราะว่ามากินในค่ายเราแล้วก็แข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บลดลงแข็งแรงขึ้นอยากได้ข้าวอยากได้พืชไร้สารพิษเราก็บอกท่านเหล่านั้นแหละพี่น้องราคาขนาดนี้ ชาวนาอยู่ได้ นะเกษตรกรอยู่ได้ผู้บริโภคอยู่ได้ไหม ราคาขนาดนี้อยู่กันได้ไหมเราก็พูดว่าพอสีออกมาแล้วนี่ชาวบ้านก็สีเองกันนี่แหละนะแต่ก็จะอยู่ได้กันประมาณนี้นะประมาณสี่สิบบาทบวกลบอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะพอสีออกมาแล้วอยู่ได้ประมาณนี้แหละนะช่วยกันหน่อยนะ ก็ประกาศออกไปขายข้าวไม่เป็นสักคนเลยนะพวกเรานะ ขายข้าวไม่เป็นสักคนเลยนะเออไม่มีใครเป็นพ่อค้าแล้วนะก็อยู่ช่วยชาวบ้านมาเงี้ยก็ประกาศออกไป นะพี่น้องที่มาเข้าค่ายท่านก็รักสุขภาพด้วยได้คุณธรรมด้วยท่านก็